เธอแล้วมันอุ่นใจเริ่มวัน
6:49 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้นะครับเราว่ากันต่อนะครับโตชมครับไปดูความคืบหน้าการป่วยของคุณปอทฤษฎีสหวงศ์ เมื่อวานนี้ช่วงสายนะครับอาน้ำอ้อยสอนมนตราผู้จัดการส่วนตัวกับญาติสนิท ได้ออกมาบอกกับนักข่าวแค่สั้นๆนะครับว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย ปอเขารับการผ่าตัดเย็บปลายลำไส้เพราะว่ามีเลือดออกเล็กน้อย การผ่าตัดผ่านไปได้ดีเลือดหยุดไหลแล้ว จากนี้ไปก็สวดมนต์นะครับว่าไม่อยากจะให้มีเลือดออกมาอีกขณะที่ปอดข้างขวาเนี่ยดีขึ้น แต่ว่ารายละเอียดต้องรอให้โบแวนด้าภรรยาซึ่งเข้าไปพบแพทย์ กับปอ คงจะได้บอกรายละเอียดเพิ่มเติม จากนั้นในช่วงเย็นนะครับอาน้ำอ้อยก็บอกกับสื่ออีกครั้งหนึ่งว่าอาการโดยรวมของปอตั้งแต่วันเสาร์จนถึงเมื่อวานนี้วันอาทิตย์ก็ยังทรงตัวนะครับ แต่ว่าคุณหมอให้สารอาหารเพิ่มมากขึ้นร่างกายของปอก็จะได้มีน้ำหนักขึ้นมาด้วย ส่วนความรู้สึกในการตอบรับของปอเนี่ยต้องใช้คำว่าดีเหมือนเดิม มีการพูดคุยกับโบซึ่ง คุยกันได้เป็นส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ขณะที่มะลิไม่ได้มานะครับเปิดคลิปเสียงน้องมะลิให้พ่อปอฟัง ตอนนี้เนี่ยต้องเฝ้าระวังเรื่องปอดตับและไตก็ยังต้องดูกันต่อไป
อาน้ำอ้อยบอกว่า
คุณหมอบอกนะฮะว่าคุณหมอดูจากสีหน้าแล้ว
ค่ะ ไม่มีอะไรน่าวิตกมากไปกว่านี้ค่ะเลือดที่ออกมาจากลำไส้ก็มีนิดเดียวนะคะหลังจากที่เข้าไปเย็บเมื่อวันเสาร์คุณหมอบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาทุกครั้งหลังจากผ่าตัดแล้วน้ำหนักตัวของคุณปอจะลดลงแต่เดี๋ยวสักพักก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ
ขณะที่โบเล่าให้อาน้ำอ้อยฟังนะครับว่าผิวพรรณของปอดูดีขึ้น
มีสิวขึ้นมา1เม็ดด้วยค่ะแล้วก็เสียงของคุณปอเนี่ยดีขึ้นนิดนึงนะคะก็จะต้องใช้เวลาสักหน่อยถึงจะกลับมาเข้าสู่ภาวะปกติคุณอาน้ำอ้อยบอกว่าเมื่อวานเนี่ยคุณโบเข้าไปบอกคุณพ่อปอว่าน้องมะลิไม่ได้มานะคุณพ่อปอก็อยากจะเจอลูกนะคะประโยคยาวๆเนี่ยอาน้ำอ้อยบอกว่าพี่ปอยังไม่สามารถพูดได้ค่ะพูดได้เป็นประโยคสั้นๆแล้วก็ต้องเข้าไปฟังใกล้ๆถึงจะได้ยินนะคะตอนนี้ไม่มีอะไรที่น่ากังวลถ้าอาการยังเป็นแบบนี้ร่างกายก็จะฟื้นตัวไปเรื่อยๆตอนนี้ทุกคนอยากจะให้คุณปอออกมาจากห้อง CCU แล้วก็คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้นี่แหละค่ะ ขณะที่คุณพ่อคุณแม่ของคุณปอคุณอาน้ำอ้อยบอกว่าตอนนี้ทั้งสองท่านกลับไปบ้านที่บุรีรัมย์นะคะมีภารกิจต้องไปทำเรื่องเอกสารเพราะว่าคุณแม่ก็ลากิจมานานแล้วคุณแม่เนี่ยเป็นครูส่วนคุณพ่อก็ต้องไปดูแลบ้านบ้างนะคะเดี๋ยวอีกสักประมาณ1อาทิตย์ก็จะกลับมาหาคุณปอที่โรงพยาบาลค่ะคุณอาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครอบครัววิตกกังวลมามากแล้วนะคะมาถึงตอนนี้เนี่ยคิดว่าคุณหมอน่าจะเอาอยู่และควบคุมอยู่ค่ะ
ฟังเสียงครับ
วันนี้ยังเหมือนเดิม แต่สิ่งที่คุณหมอให้คือสารอาหารให้เพิ่มมากขึ้น นะครับ แล้วก็น้ำหนักเพิ่มมากขึ้น ยังเฝ้าระวังเรื่องปอดเหมือนเดิม แล้วก็ตับ และส่วนไตก็ยังต้องดูกันต่อไป คุณหมอก็ดูจากสีหน้าแล้ว ก็ไม่ ไม่น่าจะมีอะไรวิตกไปมากกว่านี้ คือเลือดที่ออกมาก็ตอนนี้ก็มีนิดๆซิบๆซึ่งก็ ที่ออกมาจากลำไส้อะฮะที่เข้าไปเย็บเมื่อวานนะฮะแต่ก็ยังมีไหลออกมานิดเดียว ซึ่งหมอบอกว่าธรรมดาเท่าที่โบเล่าให้ฟังนะครับ ที่เขาเข้าไปดูเนี่ยเขาก็บอกว่าผิวพรรณดูดีขึ้น นะฮะมีสิวนิดนึง ก่อนหน้านี้เราวิตกกังวลมาเยอะมากแล้วนะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยโดยความรู้สึกนะฮะแล้วก็ถ้าได้ยินจากแพทย์ก็คิดว่าน่าจะ เอาอยู่แพทย์ก็คิดว่าน่าจะดูแลได้อย่างดีควบคุมอยู่ ในขณะเดียวกันแต่ภารกิจของคุณแม่เนี่ยต้องกลับ นะท่านก็ไม่ได้ไปไกลไม่ได้ไปหลายวันนะ 3-4 วันก็กลับมาอีกครับ
ที่เมื่อวานนี้คุณโบแวนด้าได้โพสต์ภาพน้องมะลิขณะกำลังนั่งสวดมนต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับข้อความว่า
เห็นคุณย่าสวดมนต์ให้พี่ปอมะลิเลยไปนั่งข้างหลังคุณย่าร่วมสวดมนต์ให้พ่อปอด้วยเลยพ่อจ๋าเข้มแข็งอดทนหายไวๆนะคะ
ขณะที่ตั้งแต่